ทำไมดิฉันถึงต้องเอาเรื่องการออกกำลังกายมาใส่ไว้ในรายการทุกวัน เพราะโลกนี้สมัยนี้ค่ะคุณขามันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ คนเราเป็นโรคแปลกๆกันมากขึ้น คุณคงจะได้ยินว่าเรามีโรคออฟฟิศซินโดรม คือนั่งทำงานหนักๆเหนื่อยๆ อยู่ท่าเดิมๆเป็นประจำ เป็นโรคได้ค่ะ และเป็นขั้นร้ายแรงด้วยซ้ำ แขกรับเชิญของดิฉันคนนี้เป็นหมอค่ะ และเป็นหมอฟันซะด้วย เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นออฟฟิศซินโดรม แล้วเขาหายได้อย่างไร ขอเชิญพบกับทันตแพทย์สมดุลหมั่นเพียรการค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
ครับ
เป็นทันตแพทย์
ครับ
คือหมอฟัน
หมอฟันเป็นหมอรักษารากฟัน
รากฟันด้วย แล้วคุณหมอเป็นออฟฟิศซินโดรมได้อย่างไรคะ
จริงๆอาจจะต้องเรียกว่าเป็น dentist syndrome เพราะว่าหมอฟันทุกคนจะเป็นเหมือนกันเคยสังเกตหมอฟันนั่งทำงานไหมฮะ
ก็ถ้าทำฟันก็จะอยู่อย่างนี้
ประมาณแค่นี้แล้วเราก็ต้องบางทีก็ต้องมุดเข้าไปในช่องเล็กๆแล้วผมเนี่ยมีชีวิตอยู่ในรูเล็กๆเพราะว่ามันเป็นรากฟันอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่แบบเนี้ยประมาณอย่างช่วงเริ่มที่ทำงานใหม่ๆเนี่ย9
ข้างบน
โมงถึง2 ทุ่มไม่มีเบรกนะเที่ยงไม่มีพัก
ฉี่ กินข้าว
ฉี่วิ่งไปได้กินข้าวเอาข้าวผ่านปากให้เข้าท้องไปแล้วกลับมาทำงานต่อนี่คือชีวิตช่วงแรกๆที่ทำงาน
9 โมงถึง2ทุ่มหมอใช้ชีวิตแบบรีบเร่งอย่างนี้อยู่นานแค่ไหนอะ
ช่วงที่เริ่มเป็นหนักๆเนี่ยก็คือ2 ปีแรกเนี่ยที่แบบบิวมาเต็มที่เลยแล้วยิ่งพอจบเฉพาะทางมาแล้วเนี่ย เราก็ยิ่ง
ร้อนวิชานะ
โอ้โห บางวันนี่วิ่ง3คลินิก
โอ้โห
ตามเส้นทางรถไฟฟ้าเพลินจิตอโศกแล้วก็ไปทองหล่อต่ออะไรอย่างเงี้ย
มันเริ่มจะมีอาการผิดปกติยังไงคะ
แร กๆก็จะมีปวดคอบ่าไหล่เนี่ย บางทีต้องมาแพ็กเกจเป็นคู่กันนะคอบ่าไหล่เขาจะไม่ขายแยกเหมือนเวลาเราไปนวดถูกไหม
เพราะฉะนั้นเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาเป็นคอบ่าไหล่นวดซ้ำนะ 3ที่
นะมันมาด้วยกัน
เพราะเวลาเป็นคอบ่าไหล่
กล้ามเนื้อมันต่อเนื่องกันเสร็จแล้วก็มีหลังส่วนล่างที่เป็นต้องไปฉีดยาต้องไปฝังเข็มทำกายภาพบำบัดไคโรแพรคติกอะไรช่วงนั้นชีวิตจะวนเวียนอยู่กับ
อ๋อ เดี๋ยวนะคุณหาเงินมารักษาฟันคนอื่นแต่ก็ต้องไปจ่ายเงินให้หมอแผนกอื่น
ใช่ ใช่ใช่ครับนั่นคือชีวิตผมคือเหมือนกับว่าเราใช้สุขภาพของเราเนี่ยไปแลกเงิน แล้ววันหนึ่งเราก็เอาเงินที่เราหามาได้เนี่ยไปซื้อสุขภาพเราคืนนะ
กลับคืนมา
แล้วเวลาไปทำแต่ละอย่างเคยไปกายภาพเคยไปอะไรมา
เค ย
มันไม่ได้แบบทำสบายๆชิลๆนะมันเจ็บทุกงานที่ทำใช่ไหมครับ
สนุกดิ เพราะเขาต้องยืดในสิ่งที่เราตึง
ใช่
เขาต้องฝืนในสิ่งที่เราทำไม่ได้
ไอตอนจัดกระดูกก็จะแบบแกรกแกรกแกรกอยู่ตรงหลังเราอย่างนี้ ที่มาเกิดเขาเรียกอะไร enlighten ไหมคือเหมือนแบบได้ดวงตาเห็นธรรมตอนที่ไป นอนทำกายภาพบำบัดมีเครื่องดึงคอ
อ๋ออ๋อ
ยืดกระดูกคอมันก็จะเป็น strap รัดแล้วก็มีสลิง
อ๋อ
แล้วมันก็จะยืดกระดูกคอเราไปอืดขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาแล้วก็อืดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
แล้วระหว่างที่มันอืดอยู่เนี่ยผมว่าเฮ้ยกูเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้จริงๆเหรอ
อ๋อมันแวบขึ้นมาเลย
มันแวบขึ้นมาในหัวตอนนั้นเพราะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะเลิกงานตอนเย็นแทนที่จะกลับไปบ้านช้อปปิ้งดูหนัง
ไปใช้มีไลฟ์สไตล์เก๋ๆสิ
ทำไมจะต้องมานอนทำกายภาพ
มายืดคอ
อาทิตย์หนึ่งประมาณ 2-3 ครั้งช่วงนั้นที่เป็นหนักๆผมรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องหาทางออกบางอย่างให้ชีวิตแล้วล่ะ
ชีวิตเราจะมาอยู่แบบนี้เหรอ
ใช่ใช่
ทำงานหาเงินมาทั้งหมดสุดท้ายเราก็อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยแหละ
<laughs> เป็นญาติกับนักกายภาพบำบัด
เงิน เงินก็หมุนเวียนอยู่ตรงนี้แหละเราได้มาเอาเราจ่ายหมอคนอื่นต่อไปหมอเปลี่ยนชีวิตตัวเองยังไงคะ
ผมรู้สึกว่ามันต้องมีการรักษาบางอย่างที่มันต้องเป็นทางเลือกเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรารักษาจนหายปุ๊บแล้วเราก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมทำงาน9โมงถึง2ทุ่มเหมือนเดิมมันก็จะเป็นวงจรซ้ำๆใช่ไหมครับมันก็เป็นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ต้นตอคือหนึ่งคืออาจจะต้องทำงานให้น้อยลงนิดนึงเปลี่ยนอิริยาบถบ่อยขึ้นแล้วมันก็ต้องมีการฟื้นฟูตัวเอง
อืม อืมอืม ก็เป็นอีก เออ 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 เออแล้วหมอทำไงอ่ะ
ก็เลยมาเจอกับโยคะ
หมอก็ไปเล่นโยคะ
ไปฝึกโยคะตอนแรกก็ฝึกในสตูดิโอแล้วก็รู้สึกไม่ตอบโจทย์เพราะเราตัวแข็งมากเราก้มไม่ลงไอ้ปัญหาวาระแห่งชาติของคนฝึกโยคะและใหม่ๆเลย
เออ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  เออเออ เออตัวแข็งตัวแข็ง
ก้มไม่ได้ก็จนไปได้เรียนกับครูหนูชมชื่นสิทธิเวช
ค่ะ ค่ะ
ลักษณะโยคะที่เรียนกับครูหนูเนี่ยจะเป็นเหมือน tailor-made อ่ะคือครูหนูจะมีชุดท่าเฉพาะคนเสื้อไซส์
เฉพาะคน เออ
S ทุกคนใส่ไม่พอดี
อ๋อ
ถูกไหมมันจะต้องมีเก็บตะเข็บจะต้องมีเย็บเข้า shape นิดหน่อยอะไรอย่างนี้
เออเออเออ
ลักษณะโยคะที่เรียนกับครูหนูเป็นแบบนั้นแล้วเราก็ค่อยๆเห็นผลว่าประมาณไม่เกิน3อาทิตย์หลังจากที่ฝึกไปฝึกเนี่ยปุ๊บรู้เลยว่าแบบบอกลาหมอนวดบอกลานักกายภาพบำบัด
ค่ะ ไปฝึก ไม่ต้องนวด
ไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไรเลย
ไม่ต้องมาดึงมาแบบเอ๊ะเอ๊ะครุกครัก
ไม่ต้องแล้วสบายมาก
เหรอร่างกายมันเปลี่ยนไปเลยเหรอคะ
ร่างกายเปลี่ยนไปเลยแต่ว่าตอนนั้นมีวินัยนะฝึกอย่างน้อย6วันต่ออาทิตย์ใช่
ต่ออาทิตย์ 3 เดือน
3เดือน3อาทิตย์เนี่ยเริ่มเห็นว่าไม่ปวด
3 อาทิตย์ เออ
แล้วหลังจากนั้นนี่ก็คือแบบ maintenance ได้สบายแล้ว
เฮ้ยชีวิตมันพลิกไปอย่างนี้เลยเหรอ
ชีวิตมันพลิกเลยแล้วผมว่ามันไม่อาจจะไม่ใช่แค่มิติทางกายอาจจะทำให้แบบใจเราสบายขึ้นมี
เวลาเล่นโยคะใช่ไหม
นะแบบใช่ไหมคุณแม่ฝึกโยคะรู้เลยอะ
เวลาเล่นโยคะมันจะต้องมีหายใจเขาหายใจออก
ทั้ง้ มันเชื่อมโยงกันทั้งลมหายใจจิตใจมันก็จะผ่อนคลายไปด้วยพอกายคลายใจก็คลาย
เวลาที่เราไม่เคร่งเครียดเวลาที่เราผ่อนคลายร่างกายเราก็จะเบาสบาย
ใช่ครับ
คุณลองสังเกตเวลาเราเครียดทำไมเราปวดทำไมเราเมื่อยทำไมเราเกร็งเพราะเราเครียดอยู่ไง
ใช่
ร่างกายมันก็จะโดยที่เราไม่รู้ตัวเมื่อหมอได้เจอการเรียกได้ว่าการฟื้นฟูร่างกายคือการเล่นโยคะแล้ว ปรับไลฟ์สไตล์ชีวิตตัวเองยังไงคะ
หนึ่งคือครูหนูเนี่ยเขาไม่ได้สอนเราแค่ท่าแต่เขาสอนวิถี
อืม เออ เออ
การกินการใช้ชีวิตทัศนคติในการดำรงชีวิตอะไรแบบนี้ครับก็ค่อยๆเปลี่ยนไปแล้วพอช่วงที่อินจัดๆปุ๊บก็เริ่มอยากเป็นครูโยคะ
เออเออ อ่า อ๋อ พอเรียนมากๆปุ๊บเราก็รู้เยอะแล้วนะ
รู้สึกว่าเฮ้ยของมันดีเว้ย
ของขึ้นด้วย
ขอคืนทุนให้ชาวบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
เออตอนนี้จากหมอฟันก็กลายเป็นครูโยคะ
ใช่ถ้าเกิดจะนิยามจริงๆก็เป็นครูโยคะ anatomy ด้วยคือส่วนใหญ่จะสอน anatomy เป็นหลัก
อ๋อด้วยว่าร่างกายส่วนไหนอวัยวะอะไรทำอะไรยังไง
ใช่ครับใช่
แล้วทุกวันนี้ยังเป็นหมอฟันอยู่ไหมคะ
ทำบ้างครับทำบ้าง
อ๋อกลายเป็นทำบ้าง
<laughs> ก็เขาให้หาสมดุลใหม่ในชีวิตก็เลย
เอ อ
ตอนแรกๆช่วงเริ่มเนี่ยไอโยคะนี่มันก็ยังเหมือนเป็นจ็อบเล็กๆเนาะอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งหรือว่าบางที2เดือนมาทีอะไรอย่างนี้
ค่ะ เออ เออ
พอตอนหลังๆเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย เปิดร้านเปิดคลินิกก็ไม่ happy เท่าไหร่ไม่ค่อยมีความสุข
คิดถึง โยคะตลอด
<laughs> ปิดร้านพอปิดร้านนี่รู้สึกโอ้โหชีวิตเหมือนปลดปล่อยจากพันธนาการปิดคลินิก
เฮ้ย คุณไม่เสียดายตังค์เหรอ
ก็ผมมีความรู้สึกว่าถ้าทำอะไรบางอย่างแล้วรู้สึกว่ามัน เราใจเรามันจะรู้อะว่ามันไม่ใช่แล้วอะมันควรจะหยุดยุติแต่เพียงเท่านี้เถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ ถึงแม้ว่าจะได้เงินมากมายขนาดไหนก็ตาม
ความสุขบางอย่างเงินมันซื้อไม่ได้นะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรามีพื้นที่อีกที่หนึ่งอะ
เออเออเออ
ที่มันจะทำให้ชีวิตเราอะมันเต็มขึ้นนะครับ
เออ
ไอ้ที่เราเคยแบบท้อแท้จากการทำงานคือจริงๆการเป็นหมอฟันมันก็เป็นอาชีพที่มีคุณค่าเนาะเป็นหมอรักษารากฟันเนี่ยมันก็ทำให้คนไข้หายความเจ็บปวดอะไรเงี้ยเราก็ภูมิใจในวิชาชีพเราแต่ว่าพอเราได้สอนโยคะแล้วก็ได้พบกับสมดุลในชีวิตเนี่ยผมรู้สึกว่า
เออเออ อืมอืม อืมอืม เออเออ เออ
เรากำลังรักษารากชีวิตของตัวเองอะ
อ๋อ
แล้วพอชีวิตเราเข้มแข็งรากเรามั่นคงเนี่ยเราสามารถที่จะหยิบยื่นแล้วก็ทำตัวให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นแล้วเราก็จะได้กลับมามองเห็นคุณค่าในตัวเองด้วยอย่างเงี้ยครับ
เออ โอ้โห บางทีคุณต้องขอบคุณอาการออฟฟิศซินโดรมของคุณนะ
ใช่ ใช่
ถ้ามันไม่มาและคุณไม่เป็น วันนี้หมอก็อาจจะไม่ได้ค้นพบสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตอีกอย่างหนึ่ง จากที่ได้ฟังคุณหมอเล่าอะค่ะเราหาเงินมาเนี่ย เราเสียสุขภาพไปอะแล้วเราต้องเอาเงินพวกนั้นอะไปซื้อสุขภาพเรากลับคืนมาอีก เราจะใช้ชีวิตที่เหลือของเราอย่างไรอยู่ที่เรากำหนดด้วยตัวของเราเอง
ใช่
วันนี้คุณหมอสมดุลได้ทำเรื่องที่มันสมดุลในชีวิตจริงๆนะคะและขอบคุณในสิ่งที่เอามาแบ่งปันในวันนี้ อย่าปล่อยให้วิกฤตที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณเปล่าประโยชน์ผู้ชายคนนี้ได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสขอบคุณทันตแพทย์สมดุลหมั่นเพียรการค่ะ
ขอบคุณครับ
ช่วงหน้าเราเลยจะไปสำรวจพุงกันเดี๋ยวดูพุงคุณไว้ให้ดีสักครู่ค่ะ